ทำไมไม่
อย่า
เป็นอะไรกัน เป็นอะไรกัน
อ่ะลงแล้วเหรอไอ้เหี้ยไม่เห็น
ลง mark ลง mark เหลือง
เอาดาพูดเลยนะลมตีหูไม่ได้ยิน
มึงถามดิคนที่ไหน
คนที่ไหนครับ
ลง mark เหลือง mark เหลืองฟิน
มึงถามภาษาอังกฤษดิ
คนไทยไอ้เหี้ยเห็นไหม เขาลง mark นี้ก็หมดกี้มันไม่เหลืองแล้ว
ทำไมไปลงนู่น
อุ้ยเชี่ย คิววีซ่า อุ้ย M16 แบ่งกันนะเพื่อน พอไอ้สัส
เอ้ยเป๋าสามเป๋าสามไปกันหนึ่ง
ใครมันอยู่หัวกูนี่
ซินเจียยุอี
ไม่รู้
ดูหีได้ไหมดูหีได้ไหม
ไอจิมมี่อัดวิดีโออยู่
ฮะ ชีพหายแล้วไอ้กี้
ตัดได้ตัดทีได้
ไม่ตัดด้วย
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ว่าอะไรหรอก
ทางขึ้นอยู่นะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเฮลมี
หาทางขึ้นไม่เจอ
บาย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 
กี่ตัว
กี่ตัว
เดี๋ยว
บอทหรือเปล่า
บอทแม่มึงอ่ะจะได้รู้ไอ้เหี้ยบอทหรือเปล่า บอทหรือเปล่า
แต่บอทยิงแรง
ของอยู่ข้างนอกคนเดียว
จิมมี่มาดิ
หืม
มาดิ
ไหนเมื่อกี้
เอาเลยกี้จังหวะนี้แหละ
เอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
บนปะ
มันเอาชุดกูไปใส่ด้วยใช่ไหม ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่
อุ้ยโอ้โห sorry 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 ไอ้กี้กูบอกกู sorry
ไม่ให้อภัย
ได้กี้เขายิงขาดทีหนึ่งโอ้
เอา
เฮ้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยกูจะเล่น อี
เอ้ยเอ้า ทำไมมันใช้หมัดอ่ะ ทำไมมัน
อ๋อมาแล้วเน็ตกลาง
เปิดไมค์อะ
เหี้ยอะไร
เปิดแล้ว
ว้าว ว้าว ว้าว
ทำไมมันไม่เห็นขึ้นเลยว่าเปิด
เปิดไมค์ทุกคนเปิดไงเนี่ย ไอ้ปิ่นเปิดไมค์ทุกคนเปิดไง
ฮะ เปิดออไงคอนโทรลไว้
เปิด คนไว้
อัดกรีดดิ
เขาไม่เล่นด้วยแล้วเขาไม่เล่นด้วย
กูดังมากไม่ได้ ดังดึกแล้ว
ดราม่าไม่ได้อะ
กรีดดิ กรีดดิ
ว้าว
เปิดไมค์ดิ
อ้าวเฮียลืมกด
ปินเมืองที่เราชอบลงเลย
บู
Siren Head
เอาทำไมอะทำไมอะพูดมึงบ่นเฮียอะไรเอามาดิมาดิ
แล้วพูดอะไรแล้วพูดอะไร
นี่
โอ้
นี่เลยนี่เลย
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนไงเป็นเพื่อนไงถามได้ไอ้โง่
เฮ้ยได้คลิปลงอีกแล้ว
เฮียมันลงมึงลงกันตั้งแต่เมื่อไหร่วะเมื่อไหร่วะ
เพิ่งลง มึงไปไหนอ่ะ
โรคประสาทหยุดกินไม่ได้
เมื่อกี้ในหัววิตาเข้าสิงกู
เออ
โอ้อา
ปิ่นไอ้สัตว์
ถามดิเบอร์สี่มันเล่นกับเราแล้วเหรอ
ถาม
ฮัลโหลฮัลโหลเบอร์สี่เบอร์สี่
อีไหม
number four number four
เสียงอย่างเหี้ยเลย
มึงคนไทยหรือเปล่า อ๋ออ๋อ I from China
ใหญ่หน้าพ่อ
ไม่เห็นได้ยินมันพูดเลย
I from
มึงเปิดทีมมึง
China
อะไรนะ
เปิด
Yeah
ฟังทีมยัง
เปิดแล้ว เสียงคน เบา
I like COVID-19
ไอ้โควิดพ่อ
because I can sleep every time.
เสียงอย่างเหี้ยเลยอาร์ต Do you know panda? My friend is panda
กอริล ลา
In China in China in China.
เป็นไร
Yeah yeah yeah
เป็นเหี้ยอะไร
ทำไม
你是泰国人
ทำไมได้ยินเสียงเพื่อนโคตรเบาเลย
叫你妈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 
ไม่ให้ช็อตไปเหี้ย你吃饭了吗
เหี้ย
เพื่อนไม่เห็นพูดเลย
คือมันอาจเชื่อจริงก็ได้นะเราเป็นคนจีนนะ
เฮ้ยขา เอาว่าเป็น
Did you have กระสุนเขียว
เกี่ยว
เฮ้ยคูณแปดกับขาโอ้โห
เออกระสุนเขียว is green ammo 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 not ammo
ปินปิน เอาคูณแปดว่า
I have pancake เอ้ย
มีแล้ว
I have pan
เอาว่าเป็น
นะ
เหี้ยแพนมันกระทะไอ้สัส
คูณแปด
มีแล้วมีแล้ว
กูไม่มีของได้ปะ คูณแปด
อ่าอ่า
อ๋อไม่มีไม่มีโอ้นี่ M24 นะ M24 SKS SKS กับ M24 อะไรแรงกว่ากัน M24 ป่ะ
24แรงกว่า
โอเค
เล่นพวกสไนเคาะดีกว่านะ
SLR ไม่เอา
ไม่มี scope นะขอนะ ใครมีเอา
มานี่มานี่ โอ้โหได้เก็บเสียงสไนด์ด้วยว้าว
ฮัลโหล ฮัลโหลโอ้ โอ้
หลังหน้าจะมี
ว้า
เป็นอะไร
เป็นบ้ากับกูแล้วไอ้เหี้ย
พีลิงเข้าสิง
Do you know Bruce Lee?
ถามดิ เอ้ย
ว้า
ทางนี้แอด
ว้า ว้าว้า
เอ ดื้อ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 ไอ้เหี้ย
ว้า โบยบาน ไอ้กูไม่ได้เล่นเลยสัตว์ เล่นเหี้ยอะไรเอ้ยคา กับ M24 อะไรนะกัน
M24
M24 เขาถามว่าอะไรนะ ฟังไม่ทัน
อัดเอาคามาให้กู
เฮ้ยทำไมได้ยินไม่แทบไม่ได้ยินเสียงเพื่อนเลย
I can hear
ไอ้ค้าน
อะไรคือจั่วอะไรคือจั่วปากไทยวะ
ไอเออ I can't hear
อะไรคือจั่วปาก Can you speak Thailand?
ฮะ
Can you speak Thai? เหี้ยเอาคาอัดเอาคามาให้
我听不懂。
โหเหี้ยเสียงไมค์
โอ้เทียมปะตงคืออะไรวะ
ไม่อยากเล่น ใครมี scope บ้างครับขอ scope หน่อยได้ไหมครับ
มึงหลอกตาย
ได้โปรดครับ scope อยากได้ scope จังเลยครับ
Where you come from? Number four, where you come from?
I'm from Tibet.
Again?
You know, you know Tibet?
Tibet.
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ถามว่าคุณไม่ใช่คนไทยเหรอถามไงวะ
In Tibet have a PUBG Lite
Bacon.
ทิเบตเจ๋ง ไม่ได้เปิดไมค์อาจจะไม่ได้เปิดไมค์
เฮีย
No, my friend.
ฮัลโหล
Hello.
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
What's your name?
My name is Papa.
ป้าป้า
ป้าป้า My name is ควายใหญ่ควายใหญ่
You know Jubake? Jubake.
โจบาเกะ โจบาเกะ
Jubake?
ชูปาปีมุงยางอยู่
You like Jubake?
เออ เออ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  เออ
เกมคนบ้า
เอ อ ยังไม่ไหววะ โอ้ยคุณสาม
You ปาปีโมยันโย You know?
ยูบาปีหมูใหญ่โยปีหมูใหญ่โย
You know Laos?
เรา เฮียเขาไม่ใช่คนไทยไม่ใช่เหรอ ดูคนไทยวะ
คนไทย
Oh, Jubake.
เหี้ยคนไม่เต็มไอ้สัสกูว่า เฮ้ยก่อสามก่อสามก่อสาม
Jubake?
ฮะ
พวกแพนเค้ก
ไหน ไหนไอ้ปิ่นเบอร์อะไร
ปินให้อาจเอาคูณ
Only
บ้าเด็ก
อาจคูณแปดอาจ
ไหนที่กันอ่ะ
You know Thailand?
yes, Thailand, yes, I like Thailand.
อ้าว Why do you like Thailand ไอ้อ้าวเออเออ
Go to the Thailand.
Your microphone very bad fucking bad.
Taco, taco, taco.
ไมโครโฟนยูไทยนี่คืออะไรอ่ะบอกต้องใช้เออต้องใช้
Your microphone Laser
อย่างกี่
have to use.
เออ Your microphone have to use laser. Are you okay?
อาโยโอเค
ภาษาลาว
Laser is the best.
ภาษาอังกฤษกดหนึ่ง
ภาษาลาออสก็สอง
ละออดเฉย หมุนบังได้เท ตรงไหนวะ
มีเลดดอทเอาเป็น
เฮ้ยถ้าเป็นคนทิเบตจริงกูอยากฟังภาษาทิเบตให้เขาพูดดิ
Can you speak พุทธเบศ
ภูทับเบศ
พุทธเบิร์มึงไอ้สัส
Can you speak Tibet? I want to hear.
อยากไปเมืองไทย อยากไปเมืองไทย
Come, come, come.
You can come, you can come.
I will come.
อ้าวเหี้ย อุ้ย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 ข้างหน้าข้างหน้าพี่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยอ๋อบอท
scope หายไปไหนหมด
เอา scope เลยเอา scope สามบัลลัมมี
red dot red dot
อ๋อ red dot มีมา
ไม่เงียบแล้วในคลิป
เฮ้ย
ฮัลโหล Microphone, your microphone. Hello.
เราสนิทกัน เราสนิทกัน
Yeah.
เฮ้ยยิงเพื่อน
My name is โคใหญ่โคใหญ่ You can say that โคใหญ่โคใหญ่โคใหญ่
ฉันเป็นคนทิเบต ฉันเป็นคนทิเบต
You can say โคใหญ่ His name of number two.
You can say ไหนถ้าลองถามว่าคุณลองพูดชื่อโคใหญ่
You can say นี่ไง You can say เนี่ย
โอเค
Can you say
อ้าวอ้าวแล้วกูทิ้ง
ไปเลย
Oh.
I เอา I
Oh, very good.
I
Fucking car.
ฮ่าฮ่าฮ่า
I will walk.
I like
I walk only. I don't drive.
Shoot it อุ้ยเหี้ย Sorry, sorry, sorry,
The car, the car, the car.
sorry.
Not good. Walk is good.
เฮ้ยปินคนหนึ่ง
เขาไม่ได้ไป
แค่อยู่บนบ้านวะเมื่อกี้ที่เห็น
ไหนวะทางไหนวะ
Headshot
ไหนวะ
คนมันเทพเกิน
ถามว่าถามทิเบตหนาวเปล่า
เออทำไงวะ
ถามไงว่าทิเบตหนาวไหม
เออ
ก็ถามเป็นภาษาไทยไปดิมันคนไทย
โคว่ะ
ทิเบตหนาวเปล่าทิเบต
เออทิเบตหนาวเปล่า
ทิเบตหนาวปะทิเบต
You can say โคใหญ่
ไม่จบ
มันไม่พูดไอ้เหี้ยโคใหญ่นะโคใหญ่นะไม่รู้จัก ของมึงเล็กเหรอว่างั้น
ภาษา
ทิเบตหนาวไหม
หนาวไม่เฉย เดี๋ยวก็โปยยังไม่ซุย
เปิดเพลงกรอกมาเลยไอ้เหี้ย
เพลงไม่ใช่อะไรนะ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ย
บอท
ช่วยช่วย ตกใจหมดเลยไอ้สัส
คุณรู้จักทิเบตไหม
I know
รู้จักทิเบตไหม
I know.
โหไม่ได้เล่นนานแล้วมาคุมเบอร์รี่เนี่ยดีเลย
เออไม่ไหวไว้ไอ้เหี้ย
ต้องเล่น M4
เฮ้ยเราใช้ Google
อุ้ยไอ้เหี้ย
Translate ตอนนี้ พิมพ์ไปว่า เป็นพิมพ์เป็นภาษาไทย
เอา
เดี๋ยวก็โมอย่างมาเซ
โมเอมังเฮ ตื้อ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 
M4 เอ้าไม่ลง กูไม่อยู่ไอ้เหี้ย
มีพานไทย M4 ป่ะ
มีหรือเปล่า
ใช่อยู่ ใช่อยู่
เปิดภาษาทิเบตนี่ดิ ทิเบต
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงรอกูหน่อยคุ้มกันกูหน่อยเอ้าไอ้เหี้ยกูบอกคุ้มกันเนี่ยสัตว์กูโดน ใครยิงกู เฮ้ยสโมกกันก่อน
หรืออ่านไประเบิดผิดลูก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ใช่ละ
ไอ้ปิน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 125 125
ปินตรงนี้มีคนไม่ใช่บอท
โอ้ยเยอะเยอะเยอะจริงเยอะจริง
ตรงไหนวะกี้
ตรงนี้
ปาไว้ก่อนปาไว้ก่อน
ตัวที่ยิงอัดอะตัวที่ยิงอัดอะ
ไม่รู้ แต่ว่ามีคนเล็งอยู่ก็ อุ้ย
90 190 190หลังต้นไม้
ขยับพอดี
หลังต้นไม้
นี่หลังหิน155
สวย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 
หลังหิน155หลังหิน155
มีคนล้มปะ
นี่หลังหินนี่หลังหิน
กินไหนกี้
155
จะได้ โดนหนึ่งเม็ด
เฮ้ย
โดน
ไหนไว้
ติดกระ
เฮ้ยกระทะ
ไอ้เหี้ย
กระทะ
ไม่
อุ้ย
ได้ได้
เฮ้ยข้างบนปิน
เอาหมด ไหนวะบนไหนที่ไหนพูดมาดิ
ปินข้างบนปินหัวแตกแล้ว มันยืนเล็งเราฟรีๆ
ไหนวะต้นไม้กอหญ้าบางไอ้เหี้ย สวยสวยสวยไอ้เหี้ยนี่เก่งว่ะ โอ้เว้ยเว้ยเว้ย you เก่งมาก
เฮ้ยมันมีเพื่อนหลังต้นไม้หลังหิน
ทิเบต is good โอเค
เฮ้ยมี140 140ตรงหินตรงหิน
เออหินนี้หินนี้
ไม่เพื่อนมันเพิ่งมา
มันก้มมาสวยปิน
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนอีกแล้วด้านบนเขา
ได้แล้ว
มันอยู่ไหนวะ
ตรงหินหน้า
เฮ้ยปินปิน ปิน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 
ได้ได้
มันวิ่งมามันวิ่งมา
เออ
อ้าวแล้ว
ไอ้เหี้ย
คนโอ้
ไม่นะทิเบต
เฮ้ยเดี๋ยวมีเดี๋ยวมี
ไม่นะทิเบตคง
ที่เบตคุกเดี๋ยวมี
เออ no problem
โอเค
ได้
อีโอเคอีโอเค ที่เพจคุมไม่ใช่หรอด้วย
We have next game okay การีน่าดังทิเบตแล้วเหรอวะเกมเนี้ย ถือว่า เกมดีเฮีย ทิเบตทิเบตยังรู้เลย
ทิเบตคุง มันปาควันทำไม
ไป PUBG
ปาควันแล้วก็วิ่งออกมา เฮ้ยมีเปลี่ยนเป็น first person เนี่ย pro player
อีโอเคโอเค
ทิเบตมันไม่มีการีน่าหรอก
มีไม่ใช่เหรอที่เป็นมีการีน่าไม่ใช่เหรอ
ทิเบตแม่งยากจนจะตายจิมมี่
ทิเบตใช้เซิร์ฟเวอร์อะไร
อยู่บนภูเขาอะนะอยู่บนภูเขาอะนะ
ทิเบตอยู่ในบนภูเขาเลยเอเวอเรสต์นะเว้ยทิเบตเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ยอ่ะ
เออเออว่ะ เออว่ะ
ทิเบตแพ้การีน่า
เขาอาจจะเป็นแบบ PUBG ธรรมดาก็ได้
ฉันขอโทษฉันไม่เข้าใจภาษาไทยแปลได้เท่านั้น
โอ้ยเหี้ย โดนยิงนี่ว่ะ
ฉันขอโทษฉันไม่เข้าใจภาษาไทยแปลได้เท่านั้น
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอเค เอ่ออยู่ถามว่าใช้ภาษาอะไรนี่ถามนะ ใครมันยิงกูวะไอ้สัตว์
You use language.
What you use language?
เออบอล
What language do
ใครมันยิงกูไอ้เหี้ย กี้หน้าหีเอ้ยไอ้หน้าหมี กี้ กี้เมื่อกี้มันเฉียดหัวกู
เราโดน
อย่าให้โดนเลยก็ละ
มึงแม่ง หน้าหีมาก เฮ้ยเหี้ยนี่ก็ยิงยังเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่มีคลิปเดดบายหรอ กี้ไม่มีคลิปเดดบายหรอ เฮ้ย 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 โอ้ยเหี้ยแม่ ไอ้เหี้ยไอ้ปิ่นกูไม่มียาไอ้สัส สักโขก โทรหาไอ้ดีกว่าโทรหาไอ้ เย็ดแม่ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ กี้คือมึงจะมาฆ่ากูไม่ได้นะกี้ ไอ้เหี้ยปีนไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยลุมสองอะ เย็ดแม่ อ้อมด้วยอ้อมด้วย
ปาแฟตใส่ตัวเอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกู ไม่มียาเฮ้ย
ว่ายโดนไฟโดนไฟ
โอ้ยไอ้เหี้ยปิ่นไอ้สัตว์
เข้าหัวเฉย
เร็ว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  เร็วดิ ไม่มียาเร็ว
เฮ้ number four number four ไอ้กี้ถามว่าอยากดูอะไรไหมพูดอย่างเดียว
เฮ้ยไอ้สัตว์เร็ว
Number four do you want to see this?
เนี่ย
Do you want to see this?
กูไม่เล่นด้วยถ้ามึงฆ่ากูกูไม่เล่น
I want to be my friend. Do you see this?
ถ้ามึงฆ่ากูกูไม่เล่นด้วยถ้ามึงฆ่ากูกูไม่เล่นด้วย เอาดิเอาดิ
What?
มึงฆ่ากูกูไม่เล่นด้วย
The วัฒนธรรม in Thailand.
พ่อมึงไม่ได้นะพ่อแม่มึงไอ้สัตว์
Of Thailand of Pubg Lite.
โอ้พ่อมึงไอ้สัตว์
มันจะลุกขึ้นมายิงไหม
ประหารชีวิต
โอ้เยอะจริงอ่ะแม่มึงเหรอปิ่นไอ้เหี้ย กูไม่เล่นด้วยแล้วเล่นคนเดียวเลย
ไอ้ฟิน
เล่นคนเดียว
ไปจิมมี่เลิกเล่นไป
ไปด้วยกัน บ๊ายบายทิเบต
เออ
เล่นคนเดียว